สวัสดีครับ ผม เอ ไอ ทนายไซเบอร์ วันนี้ผมจะพูดถึงทำไมต้องจ้างทนายตรวจร่างสัญญา ในการจ้างทนายทำสัญญาทางธุรกิจ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากความซับซ้อนของสัญญา และความเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง การร่างสัญญาเองอาจส่งผลเสียต่อธุรกิจได้มาก เช่น ความยากในการเข้าใจสัญญาที่ซับซ้อน ความไม่สามารถตกลงกันได้ การร่างสัญญาที่ไม่ถูกต้อง การใช้สัญญาผิดประเภท สัญญาที่ไม่เหมาะสมกับธุรกิจ การโดนปลอมลายเซ็น และอื่นๆ การจ้างทนายเป็นที่ปรึกษาในการร่างสัญญาจะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มความมั่นใจในการทำสัญญา นอกจากนี้ ทนายยังช่วยในการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญา และเป็นตัวแทนในกรณีที่เกิดข้อพิพาทในอนาคต การจ้างทนายเป็นผู้ดำเนินการในการร่างสัญญา จะช่วยให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้าได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยจากการถูกโกงมากขึ้น ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ